โอเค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  เจนันเกมมิ่งรับซื้อขาย ไอ ดี เอ็ม ล้วนรับดึงนักเตะขายยากรับฝากขาย ไอ ดี โหดๆราคาไม่แพงปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่สำคัญมีซื้อขาย ไอ ดี อาร์ วี ด้วยครับติดต่อเพจเจนันเกมมิ่งได้เลยครับผม โอเคครับผมก็สวัสดีทุกๆคนที่น่ารักกันด้วยนะครับ วันนี้ครับกิจกรรมหลอกเด็กประจำเดือนมิถุนายนกำลังจะมาเอ้ยยังไม่มิถุนานี่พฤษภาอยู่กิจกรรมหลอกเด็กประจำปลายเดือนพฤษภาคมกำลังจะมาแล้วครับทุกคนไม่ใช่กำลังมาแล้วครับ Agent FIFA Online โฟร์ Identity ยัดเคความเป็นตัวตนของพวกมึงอ่ะเข้าใจไหม จัดไปครับน้องบวกแปดชัวร์ๆแล้วไม่เอาเราต้องลุ้นบวกห้าถึงบวกแปดครับผมอยากได้ พี แอล แอล ปั๊บเป้โอ้โหนี่ไม่ใช่บวกห้าด้วยบวกสี่เลยมั้งเนี่ยเห็นสีทองแดง กูเอาสุดบวกสามไอสัตว์เพิ่งเห็นข้างหลังสุด เอาเย็ดกระเบื้อง เอาแล้วลุ้นบวกสามถึงบวกแปดแต่กลัวอะไรถูกไหมครับน้อง เรามาดูอุ้ยตรงนี้มีอุ้ยกิมมิกเยอะนะน้องเฮ้ยอ๋อนี่รางวัลขั้นสูงที่ผมเลือกเมื่อกี้เฮ้ยกิมมิกเยอะนะเนี่ยน้องดูดิ โอ้แต่ตรงนี้ เอฟ โอ จี ว่ะ แอล เอช พี Hot ว่ะไม่เป็นไรน้องซัดแม่ง เอา แปดพัน แล้วกันน้องการเทียนี่กากไม่เอามายุ่งแม่งหรอก icon อะ แปดพัน พอ แปดพัน พอกูได้ประหยัดเงิน น้องชาย แปดพัน แล้วกัน แปดพัน ก่อนเอาถึงบวกแปดนี่ แปดพัน บาทรัฐบาลไทยน้องเหลือ เจ็ดพัน อืม นะครับแล้วว่า icon มันเกลือ โอ้โหโคตรคุ้มอ่ะน้องเติมได้อันดับหนึ่งได้ icon ร้อยสิบเอ็ด และได้ ยู ซี แอล บวกหกเย็ดแค่ ยู ซี แอล บวกหกนะเว้ย ไอ้เหี้ยมึงเติมติด top สามมึงได้ ยู ซี แอล บวกหกดาร์ฟห้าสิบกับดาร์ฟสามสิบน้องมึงเติมเลยไอ้เหี้ยโคตรคุ้ม โคตรคุ้มไอ้เหี้ย ยู ซี แอล ยี่สิบเอ็ดบวกหกยังไม่มีใครมีนะเพราะมีแต่คนมีบวกแปดถุยกูจะหลุด มาน้อง ซัดแม่งเลยเอาตัวเฮียมาเล่นตรงนี้หน่อยตัวเฮียตัวเฮีย ไปครับยี่สิบ อุ้ยสองร้อยแม่งเลยสองร้อยตัวเฮียอุ้ยสามสิบเอ็ดตัวเฮีย เฮ้ยน้องพี่ได้สามสิบเอ็ดตัวเฮียเลยอะกดสองร้อยอะแต่บวกแปดไม่มาเลยหรอ เดี๋ยวนะบวกแปดไม่มาเลยหรอ บวกแปดไม่มาเลยหรอ เกินนะ บวกแปดไม่มาเลยหรอตัวเฮียเนี่ย เดี๋ยวผมขอลองเล่นตรงนี้ก่อนแล้วกันนะเพราะผมไม่รู้มันคืออะไรนะผมเอาตั๋วผมมาเล่นเนาะกดเจ็ดไป อ้าว อ๋อมันช้าผมก็ตกใจอุ้ยได้บวกแปดโอเคผมก็ตกใจมันเกิดอะไรขึ้นโหเดี๋ยวผมต้องเล่นถึงสามสิบเพื่อจะได้ใบนี้เลยวะ ผมต้องเล่นถึงสามสิบเพื่อจะได้ใบขวาเนี่ย ใช่ไหมวะตรงนี้คือสุ่มหมดใช่ไหม อันนี้คือสุ่มตรงนี้ใช่ไหมเมื่อกี้สี่ใบ ใช่ไหมเออเหี้ยสุ่มตรงนี้เหี้ยโคตรกากเลยเอา แอล แอล มา เฮ้ยมันเป็นค้างๆเออบวกแปดโอ้โหอันนี้ถึงสามสิบถึงจะได้ ถ้ามันมันค้างๆวะ เนี่ย โอเคบวกแปด Are you ready สามใบ เอะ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 อะไรอะ โอเคบวกแปดได้อยู่ เฮ้ยเดี๋ยวนะเล่นหนึ่งครั้งใช้หนึ่งตั๋ว เล่นสี่ครั้งใช้ห้าตั๋วเล่นเจ็ดครั้งใช้สิบตั๋ว คืออะไรคือเพราะเมื่อกี้ผมได้สามสิบกว่าตั๋วผมต้องได้ใบนี้แล้วแล้วผมเพิ่งมาดูว่าตั๋วกูจะหมดแล้วแต่กูยังไม่ได้ไอ้เหี้ยแล้วกูไม่ได้อ่านเลยกดหนึ่งคุ้มก็คุยคุยโอ้อันนี้คือตั๋วสามสิบน้องก็คือเมื่อกี้ผมพลาดไปกดสองอันนี้ไอ้เหี้ยแม่งแดกอันนี้แดกตั๋วผมไปฟรีสามอัน คือเหี้ยอะไรอ่ะ โอ้ เฮ้ยอันนี้คือผิดหรือตั้งใจกูถามก่อน ไม่ได้ผิดใช่ไหม ผิดหรือตั้งใจกูถาม ไอ้เหี้ยนี่กูกดผิดดิไปกดรูปแบบหนึ่งอีกกูร้อนไปหมดแล้ว ไอ้เหี้ยเงินนะเว้ยเฮ้ยน้องน้องเว้ยต้องฟ้องเลยนะน้อง เอ็งฟ้องป่ะน้องเว้ยฟ้องป่ะเนี่ย เพิ่มโอกาสป่ะพี่กดเยอะอะ ไม่เพิ่มหรอกไอ้เหี้ยไม่ไม่เกี่ยวหรอกกูยังได้ของเกลือกูกดเจ็ดกูยังไม่ได้บวกแปดเลยรอบแรกอะมึงย้อนไปดูดิ มึงย้อนไปดูดิก็เขาทำมาผิดเขาจะรับผิดชอบพี่ไหมกูก็ไม่รู้ไอสัตว์มึงถามให้กูละกัน ไอ้เหี้ยหรือถ้าเกิดตั้งใจมันก็เป็นการตลาดที่แบบยังไงอยู่นะตั้งใจเหรอ เวอร์ ไอ้เหี้ย ห้าตั๋วโอเค เดี๋ยวได้ถึงสามสิบตั๋วค่อยไปกด โหหัวร้อนเลยว่ะน้อง หัวร้อนแบบจริงจังเลยอ่ะ คือผมงงมากอะไรอ่ะหุ้ยได้ครั้งละห้าตั๋วนี่เยอะนะ น้องใกล้ครบสามสิบละขออีกสี่ตั๋ว สองตั๋วสองตั๋วปะ สี่ตั๋วไอ้สัตว์มาเกินเนี่ยคือผมก็ต้องมานั่งกดทีละหนึ่งอ่ะ กูเติมดีไหมดีครับพี่เว พี่เวเติมเลยเพื่อน ดูดิเออเนี่ยเห็นปะกดหนึ่งก็ได้บวกแปดเหมือนกันกูจะกดเจ็ดทำไมเหี้ยกดเจ็ดแม่งใช้สิบตั๋วเนี่ยมึงกดหนึ่งได้บวกแปดรัวๆมึงเห็นปะ
กดเจ็ดครั้งบวกแปดในช่องมันมีเยอะมึงดูดิกดหนึ่งครั้งบางทียังไม่มีบวกแปดเลย
อะไรนะ กดหนึ่งครั้งบางทีไม่มีบวกแปดเลยมึงดูเมื่อกี้กูได้บวกแปดมาสี่ทีติดจากกดกดหนึ่งเนี่ย เมื่อกี้ได้บวกแปดสี่ทีติดเนี่ยน้องชายจริงๆ กดหนึ่งอ่ะน้องชายคืออ่าเข้าใจว่าน้องบางคนอ่ะเข้าใจว่ากดสิบอ่ะโอกาสมันได้บวกแปดเยอะเมื่อกี้ก็ได้ไม่เกี่ยวผมมั่นใจว่าไม่เกี่ยวเนี่ยดูดิไม่เกี่ยว กดเจ็ดอ่ะตอนแรกย้อนไปดูเดี๋ยวผมกดเจ็ดเฮียเนี่ยกดสิบตั๋วเนี่ยได้เจ็ดครั้งรอบแรกไม่มีบวกแปดเลยเกลือล้วนๆไม่มีวัวผสมเนี่ยดูดิ เห็นปะ เอาจริงการเล่นเยอะมึงควรใช้ตั๋วน้อยลงไอ้สัตว์ไม่ใช่เล่นเยอะใช้ตั๋วเยอะคือยังไง จะหลุด โอ้โห คืนนี้จริงๆมันไม่ต้องหลักการเฮียอะไรเลยนะคือคือเล่นเยอะแพงคือกูงงมึงหลักการอะไรเนี่ยปกติเขามีแต่เล่นน้อยแพงเล่นเยอะถูก โอ้โห การตลาดหรือการตะเหลี่ยมพี่อุ๊ยการตะเหลี่ยมเลยเหรอ เนี่ยแล้วกูต้องมานั่งกดทีละหนึ่งเนี่ยน้อง อ่ะกดไปกดทีละหนึ่งกูมาลุ้นใบนี้ดีกว่าเฮียเอาใบนี้มาลุ้นอ่ะ อ๋อกูเข้าใจแล้ว กูเข้าใจแล้วกูเข้าใจแล้ว น้องกูเข้าใจแล้วเดี๋ยวกูอธิบายรอแป๊บนึง กูเข้าใจแล้วกูเข้าใจแล้ว อ่ะเดี๋ยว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 รอขออีกรอบนึงเข้าใจแล้วเดี๋ยวขอเก็บสามสิบตั๋วอีกรอบนึงแป๊บนึงน้องอ่ะ โอเคโอ้ยกดยี่สิบได้เจ็ดตั๋วเฮีย กูเข้าใจแล้วเขาคงตั้งใจมาทำอย่างนี้โอเคเดี๋ยวอธิบายให้เข้าใจแล้วครับ โอเคสี่เดี๋ยวกดรัวเลยห้า โอเคสี่โอเคครั้งหนึ่ง โอเคสองโอเคครับน้องชายเอ็งเห็นแบบนี้ไหมคือง่ายเขาบอกกันเขาบอกกันว่ามีน้องหลังไมค์มาขอบคุณมากน้องบอกว่าพี่พี่ดูเลยว่าถ้าเกิดของอันเนี้ยมันมีบวกแปดเยอะๆอ่ะพี่ซัดสิบตั๋วไปเลยเจ็ดครั้งเพื่อได้ได้ของดีๆทั้งหมดแต่ว่าถ้าเกิดของมันอ่ะบวกแปดดีน้อยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยบวกแปดแค่สองอันอ่ะพี่กดแค่หนึ่งพอเข้าใจปะ เข้าใจปะกดแค่หนึ่งพอโอเคอย่างเงี้ยกดแค่หนึ่ง อ่ะกดแค่หนึ่งได้บวกแปดเนี่ยอันเนี้ยมีบวกแปดแค่สองพี่ก็ไม่ต้องกดเจ็ด
เกมเหี้ยนี่แม่งเหลี่ยมกว่าไมน์คราฟอีกสัส
เออแต่เอาจริงคือก็คือเหลี่ยมเนี่ยแหละแต่เอาจริงสำหรับผมผมว่าก็คือเหลี่ยมเพราะว่ามันไม่ได้มีเงื่อนไขไว้ว่าของจะแบบเป็น อะไรยังไงอ่ะเข้าใจป่ะแต่ว่า เอาจริงสำหรับผมผมว่ามันไม่ควรอ่ะ ผมว่ามันไม่ควร คือคือผมไม่รู้ว่าหลายๆคนจะเข้าข้างกาลิน่าหรือว่าเห็นด้วยกับผมหรืออะไรไงนะแต่ผมมองว่า ไม่รู้ว่าแล้วแต่นะมันอาจจะดีก็ได้มันอาจจะดีสำหรับคนที่ไม่ได้เติมเงินก็ได้เข้าใจปะเพราะคนไม่ได้เติมเงินก็ไม่ได้เสียอะไรกับมันอยู่แล้ว แต่ว่าสำหรับคนเติมเงินผมว่ายังไงมันก็ไม่ดีไอ้สัตว์เข้าใจปะ หรือหรือว่าหรือว่าไงก็ได้แล้วแต่น้องชาย เออ อ่ะเนี่ยเอาจริงแม่งก็มีแค่บวกแปดมาสองอันอ่ะกูจะไปลุ้นเจ็ดใบทำไมใช่ป่ะเล่นเจ็ดครั้งแม่งบวกสองก็สุดแค่เท่าไหร่อ่ะ ใบนี้ยังไม่เคยได้เลยอ่ะเนี่ยบวกแปดมาสามแล้วกูลองเจ็ดดิ สิบตั๋ว ไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่เคยออก ใบเหี้ยนี่ก็ไม่เคยให้กู กูกูถามจริงกูควรจะกดจริงเหรอวะเจ็ดอ่ะ อ่ะอันนี้บวกเจ็ดสี่ใบเอาแม่งเจ็ดเลย กูเอาแม่งเจ็ดเลยเออไม่ได้สักทีวะใบเนี้ย เฮ้ย ไม่ได้สักทีวะกูถามจริงเหอะ ไอใบซ้ายโสดซ้ายบนน่ะ พี่บอลกดหนึ่งจะไม่ได้เงิน M เยอะเงิน M ไม่เยอะหรอกเฮียห้าร้อย M พัน M อ่ะไม่ได้เยอะหรอกเงิน M ส้นตีนน้องไม่ต้องสนใจเอาการ์ดบวกแปดอุ้ยเฮียลืมเอาการ์ดบวกแปดเรามาลุ้นดีกว่าครับ มันได้ของไม่ซ้ำก็จริงพี่แต่ผมลองเล่นแล้วซ้ายบนออกโคตรยากใช่ไหมอ่าอ่า โอเคไม่เหลี่ยมหรอกน้องไม่เหลี่ยมหรอกมันก็เป็นการตลาดรูปแบบนึงแหละมาเป็นการตลาดรูปแบบนึงให้คนแบบมีกิมมิคน้องชาย อืมสามใบ ห้าใบ ห้าใบอุ้ยผมได้ตั๋วเยอะมากเลยนะ กี่ตั๋วแล้วเนี่ยที่กูได้เนี่ย ไม่มีบอกว่ะ แต่ผมรู้สึกผมได้ตั๋วเยอะอะห้าใบ อ่ะมา ผมขอกดทีละหนึ่งก่อนนะ พี่ได้บวกแปดเยอะมากเลยนะเออบวกแปดกิจกรรมนี้น่าจะหลุดเยอะ บวกแปดแม่งออกง่ายอยู่เท่าที่พี่ดูอ่ะเดี๋ยวผมเอาขวาสุดก่อน โอเคเข้าใจแล้วขอบคุณน้องเต้มากที่มาอธิบายพี่ แต่ว่าน้องเต้ก็ย้ำนะยังไงก็เหลี่ยม มันจะหลุด อ่ะไป ผมเลือกเหมือนเดิมนะหรือว่าใบเหี้ยนี่มันออกยากวะแม่งเลือกเหมือนเดิมกูเจ้าจนได้อะเดี๋ยวรอบวกแปดมาเยอะก่อนผมกดเจ็ด บวกแปดสองใบ ดูดิ บวกห้าถึงบวกแปดพี่ก็ได้แค่บวกห้าแหละอุ้ย บวกแปดต้องมาบ้างสิ เองจะมาแช่งอะไรล่ะสามใบสามใบยังไม่เอาละกันเอาสักสี่ใบขึ้นเอาสักบวกแปดสี่ใบขึ้นในหน้านี้ หนึ่งสองสามเหี้ย มาแค่สามว่ะ สามอ่ะมาเอาเลย เฮ้ยเฮ้ย เย้ได้แล้วน้อง พี่ได้แล้วครับคือมันเหมือนให้เสี่ยงอ่ะถ้าเกิดมึงกล้าเสี่ยงตั๋วเยอะบางทีมึงอาจจะปิดตรงนี้ได้เลยปิดด้านขวาเนี่ยได้เลยโดยที่ไม่ต้องครบสามสิบตั๋ว เข้าใจแล้วอ่ะเข้าใจแล้วบางทีถ้าเกิดกดสิบตั๋วเนี่ยมันมีโอกาสลุ้นปิดปิดอันตรงนี้ได้เลยโอเคผมเข้าใจกิมมิคของกาลีน่าแล้วขอบคุณมากครับกาลีน่าโทษทีที่บ่นไปตอนต้นคลิปครับแต่จริงๆก็ควรมีอธิบายนะจริงๆก็ควรมีเขียนอธิบายไว้ให้นะไม่งั้นแบบ ไม่งั้นแบบคนไม่เข้าใจไงต้องมาแบบลองเสียเงินกันเองแล้วซึ่งกว่ากูจะลองผิดลองดูกูเสียเงินไปต้องไม่รู้กี่ครั้ง ไปเลยพันหนึ่ง ห้าใบเฮ้ยผมได้ตั๋วเยอะนะเนี่ย สามใบ สองใบ สี่ใบ สองใบอ่ะได้มาสิบเจ็ดตั๋ว อุ้ยอันนี้ผมซัดสิบเลยไหมซัดสิบแม่งเลยรอเหี้ยอะไรล่ะโหไม่ได้ ไอ้ได้เว้ยปิดเลย หุย หุย พี่บอลไม่ได้ผิดครับไม่ใช่พี่งงคนเดียวทุกคนงงโอเคน้องโอเคโอเคอายุเรเดวาเกวาเกวาเกเอเอเอามาครับน้องเหลือเจ็ดตั๋วกดห้ามึงมาเลยนะเอ้ยไม่เอาเดี๋ยวรอรีก่อน โอเค เดี๋ยวรอรีก่อน สามใบละมาน้องกดห้า วากาเอวากาเอดูคุ้มนะน้องการ์ดมันดูคุ้มนะแต่ถ้าเกิดกูไปสุ่มแล้วกูได้บวกสามอ่ะน้องเนี่ยมันบวกสามบวกบวกแปดอ่ะก็ก็เฮี้ยอยู่ดีน้องไม่เกี่ยวหรอกว่าเปิดการ์ดคุ้ม ไปครับน้องสี่ใบโอ้ไม่ได้ว่ะไม่มีเอฟเฟกต์ โอเค ได้บวกแปดมาอีกสองใบ นะครับอ่ะกดอีกหนึ่ง โอ้โหไม่ได้ ไม่เป็นไรบวกแปดมาอยู่ โอเคครับน้องชาย พลาดไปหลายพันตอนต้นคลิปแต่ไม่เป็นไรน้องชายตอนนี้ก็ผมเชื่อว่า คลิปผมเนี่ยก็จะทำให้หลายๆคนเข้าใจกิจกรรมมันมากขึ้นแล้วกันนะแต่ช่วงนี้พวกมึงคงเติมน้อยแหละกูดูทรงแล้วปั๊มกันทั้งนั้นใช่ไหมล่ะกูยังปั๊มเลยหยอกหยอกเดี๋ยวเตรียมแบนกูน้องโอเคครับทุกคนเดี๋ยวยังไงเราลองไปดูกันในเกมแล้วกันว่ามันคุ้มไม่คุ้มนะครับทุกคนแต่บวกแปดคิดว่าหลุดเยอะแน่อาจจะไม่หลุดจากผมอาจจะหลุดจากคนอื่นเพราะกูดวงไม่ดีไปไปดูในเกมครับผมนี่ปิดกล้องหลังจากที่เราเติมกิจกันไปชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับเดี๋ยวผมมานับบวกแปดก่อนแล้วกันนะ ห้า สิบเอ็ดสิบหก สิบหกบวกสิบสี่สามสิบ สามสิบบวกสิบเป็นสี่สิบ ลุ้นบวกแปดสี่สิบใบว่ะไอ้ที่เยอะนะ แล้วก็มีพวกบวกแปดดาบอีก มาเงิน M มีหกหมื่นเนาะ เปิดแม่งไปรัวๆนั่นแหละเผื่อ อุ้ย อุ้ยได้ห้าหมื่นบวกอยู่นะเงิน M เนี่ย เฮ้ย ได้เกือบห้าหมื่นห้าห้าหมื่นห้าเลยเหรอ เงิน M เฮ้ยกิจนี้ดูเป็นเงิน M ได้เยอะนะครับน้อง เฮ้ยโอเคเลยโอเคเลยผมว่ากิจเฮียนี่โอเคเลยครับน้อง โอเคงั้นเรามาเปิดการ์ดมาลุยกันที่การ์ดแล้วผมเปิดแม่งแปดใบเลย ขอการ์ดแบบตัวแพงๆอ่ะขายไม่ออกก็เอาเอามาดึง เอามาปั๊ม M อุ๊ย หลุดปากแล้วเดี๋ยวโดนแบน แอล บี บวกเจ็ดร้อยเจ็ดเอาฮะ สองร้อย M เหรอ ร้อยเจ็ดนี่สองร้อย M เหรอ ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไร เราก็เข้าใจได้ร้อยเจ็ดสองร้อย M เดี๋ยวนี้ราคามันก็พลิกผันตามตลาดนะครับน้องชายสองร้อย M เราก็โอเคแล้ว อย่าไปโลภมากไปโลภมากก็ลาบก็หายอะดิเอ็มปัปเปใช่ไหม อุ้ยนักเตะมาดริดอุ้ยใช่หรอนักเตะมาดริด ประชดนะนักเตะมาดริดฟาบินโย นูเนสโอเคเตียโก้ โอเคมามามา ชึบชึบใบนี้ก่อนแล้วกันเอาจริงเนี่ยผมอยากได้บวกบวกแปด พี แอล แอล มากตอนเนี้ยอยากได้ปัปเป้อะอยากเอามาเล่นอะคิริยานเอ็มปัปเป้อะน้องรัก ได้ไหมล่ะ บอทแมน เอ่อเปิดอะไรอีกดีวะน้อง คือหรือว่าไปที่พวกการ์ดดาร์ฟเลยแล้วก็ไปลุ้นบวกแปดอุ้ยบวกแปดมีนี่อีกใบหนึ่งเนี่ย ลืมดู หรือไงดีวะน้องคือการ์ดแม่งเยอะมากการ์ดเกลื่อนกราดอะแม่งเยอะมาก แววมายุลามาป่ะพี่อุ้ยมายุลาเหรอนี่รุ่นไหนเนี่ย อันนี้ยังรุ่นไหนอะพูดบอกอายุเลยนะ โอเคน้องชายผมว่าไปเปิดที่การ์ดดาร์ฟแม่งเลยแล้วกันเนาะแล้วก็ไปลุ้นบวกแปดกันเลยกิจเฮียนี่มันคงแบบบวกห้าพวกนี้ไปเปิดที่หลังเถอะเดี๋ยวการ์ดเต็มเนาะ ผมมาลุ้นบวกแปดเลยแล้วกันผมขอไปที่ปีปีฮอตก่อนละกันปีฮอตเติมถูกสุดเนาะห้าพันใช่วะ คัดปะ คัดละกันนิดหน่อยเนาะขอคัดนิดหน่อยเสียเวลาผู้เองผู้เองมันเวลามีค่าเป็นร้อยเป็นพันล้านไปครับน้องใครเข้ามาฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยน้องชายติดตามพี่ใกล้จะครบห้าหมื่นติดตามแล้วน้องมึงกดมาหน่อยเหอะกูขอร้องเหอะ ติดตามมาหน่อยสนับสนุนกันได้เหมือนกันน้องรัก นะครับไปครับ กุลิตไป กุลิตไปครับ อุ้ยโอ้โหไม่ใช่ เอฟเฟนแบกโอเคเอฟเฟนแบกร้อยสิบโอเคจริงเหรอวะ เจ็ดพันล้านมึงโอเคจริงเหรอวะเพื่อน ไม่เป็นไรน้องชาย เรายังมี พี แอล เอช อยู่ พี แอล เอช ทู อ้าวนักเตะเต็มทุกคนขอไปโลนักเตะสักครู่ครับ มาน้อง แอล เอช ดับกันต่อดับห้าสิบ ขานักเตะแป๊บนึงตัวกากอยู่เยอะน้อง มาครับน้อง ไปครับ โดอ้วนไหม ขอแค่นั้นแหละพอใจเลยโอ้โหเยี่ยเบอร์สิบสอง ฝรั่งเศส เบอร์สิบสองฝรั่งเศสใครวะอองลีร้อยสิบสี่แสนล้านโอเค โอเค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  ไอ้แค่อองลีเบอร์สิบสองหรอผมไม่รู้ผมนึกว่าเบอร์สิบสี่มาต่อไป เอ็ม โอ จี บวกแปดอองลีเบอร์สิบสี่สโมสรเบอร์สิบสองทีมชาติครับอ๋อขอบคุณครับน้อง เดี๋ยวผมคัดนักเตะแป๊บนึงนะคือต้องคัดนะเว้ยต้องคัดทุกใบเลยนะเพราะบวกแปดแล้วน้องไปเลยคัตสึกุระ ไปเลยครับคัตสึกุระ นี่ไง เฮ้ยเบอร์เก้ารอยสักเบอร์เก้ารอยสักบราซิลบ๊อบบี้หรอพลังเท่าไหร่อ่ะ ว้ายร้อยสิบสองอุ้ยจะตกหกหมื่น หกหมื่นเอง ไอ้เหี้ยหกหมื่น ขายออกเหรอร้อยสิบสองหกหมื่น ไม่ใช่หกหมื่นเองหกหมื่นแน่ คือคือราคาออกมาดูเหมือนแพงนะ แต่จะขายออกไหมไม่เป็นไรน้องชายเราเหลือบวกแปดกันบวกลุ้นบวกแปดกันสี่สิบกว่าใบเลยนะ โอเคผมขอเปิดที่ใบนี้ก่อนละกันประเดิมกันที่ใบนี้เลย นะครับน้องชาย ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามหน่อยดิ YouTube จะครบห้าหมื่นติดตามแล้วเหลือพันคนน่ะ น้องได้ไหมพันคนน้องกดติดตามให้พี่หน่อยขอร้องเลยว่ะน้อง มาน้องลุ้นบวกแปดกันแล้ว กดแม่งเลยมีตั้งเยอะตั้งแยะ มีตั้งเยอะตั้งแยะ รออะไรอ่ะเฮ้ย ซี เอ พี บวกแปดได้ไหม เดวิดเดวิดเดวิดไม่ใช่ซีเบมซีบวกแปดไอ้ใครอ่ะ ใครอ่ะ ฮัตชิสัน แต่อย่างน้อยก็บวกแปดโอเคโอเคเดี๋ยวผมรีบขายก่อน นี่ไปเลยอองลี น้องเอาไหมสิบใบแม่งต้องมีบวกแปดดีๆสักใบหนึ่งอ่ะบวกแปดแบบ เอ็ม ซี โดอ้วนอะไรเงี้ยอยากใช้ด้วยสวัสดีครับน้องชาย มาน้อง น้องใครสนใจกด member ช่องพี่ก็ได้นะสามสิบห้าบาทต่อเดือนตกวันละ หนึ่งจุดหนึ่ง บาทเองอะ สละข้าวจานหนึ่งอะให้พี่มีกินอะน้องชายอาหารเม็ดมันหมดแล้วแบบทุกวันเนี้ยกดติดตามพี่ด้วยน้อง ไปเลยครับสิบใบ ตอเลส อี บี เอส บวกแปด โอ้โห ยี่สิบเอ็ดว่ะ โอ้โหประเทศนี้ไม่น่าแพง อาร์ บี ด้วยครับ โอ้โห พันล้านว่ะ นี่เราต้องเอาได้เยอะกว่านี้ดิเราโลภไงน้อง ความโลภอะไม่โอ้ ความโลภไม่เข้าใครออกใครอยู่แล้วครับน้อง ยู พี ใครวะเนเธอร์แลนด์เหรอเนเธอร์แลนด์เหรอ อุ้ยบวกแปะ สองร้อยล้านกูกูถามจริงคือมันเป็นตัวโอนเอ็มหรือไงทำไมต้องรีราคากันขนาดนี้ล่ะครับน้องไป เย็ดกระเบื้อง เฮ้ย เอ็ม ซี แต่เบอร์ยี่สิบห้าว่ะบราซิลโหถ้าเบอร์เก้าบราซิลนะได้ลุ้นเลยนะโอ้โหเฟอร์นันโด เกิดเบอร์เก้าบราซิลมานะร้องเป็นไก่ตาแตกนะพวกเองอะ แอล เอช ว่ะเบอร์สี่ บวกแปดไหม ขอบวกแปดแล้วบริสิทธิ์ได้ไหมโอเคบริสิทธิ์บวกโห บริสิทธิ์กูซื้อตั้งแต่สามหมื่นล้านอะ ตอนนี้พันล้านอะ เย็ดครก เย็ดกระเบื้อง หรือใบไหนวะ ใบนี้เก้าสิบสาม ใบนี้ละกันเก้าสิบสามเฮ้ยดีๆสักตัวละคือจริงๆอ่ะเมื่อกี้จริงๆอ่ะเป้าหมายผมว่าขอแค่แสนล้านตัวเดียวซึ่งแม่งได้แล้วแหละแต่กูขอได้ไหม กูขออีกตัวหนึ่งได้ไหมกูโลภแล้ว กูโลภแล้วกูขอบวกบวกแปดไอ้กูขอแสนล้านสักตัวหนึ่ง ความโลภมันมาแล้ว โอ้โหโก เย็ดคล็อกส์ โอเค โจรเหรอ กูเป็นตำรวจอ่ะไม่ใช่มุกอะไรอ่ะ ไปครับ โอ้โห วี ที อาร์ สเปน ซี ดี เอ็ม สเปนใครวะ โอ้โห ซัวเรส มาริโอซัวเรส เฮ้ย เอ็ม ซี บวกหกฝรั่งเศส ซี เอ็ม ฝรั่งเศส ลาบิโอบวกเจ็ด กูไม่ไหวแล้วน้องมาเจ็ดใบ ด้วยมือปีศาจของพี่นี่แหละน้อง ด้วยมือปีศาจของพี่เนี่ยแหละน้อง ด้วยนิ้วสองนิ้วเนี่ยแหละ เจ็ดใบแม่งเลยครับน้อง นิ้วปีศาจเนี่ย มึงดู มึงดูไอ้นิ้วปีศาจมันไหม โอ้โห วี ที อาร์ ไอ้สัส บราซิล ซี เอ็ม บราซิล ออสการ์เดลาโฮย่า ออสการ์เดลาโฮย่าโอ้โห แววมายุรีมาแล้วครับน้องรักสิบห้าใบนี้เน้นๆเลย ได้ไหม ไปครับได้ไหม สักตัวดีๆได้ไหมครับ โอ้โห
เมื่อกี้กูตีกลองแล้วมึงพูดว่าไรนะ เดี๋ยวกูไปหา
อุ๊ย โทษครับพี่ชายไม่ได้พูดอะไรเลย ได้กากเลยเนี่ยพี่ชายพี่ชายว่าผมมันก็ได้กากอะดิอย่าว่าผมดิโอ้ เฮีย เฮ้ยเดินสองอันเลยเหรอ วี ที อาร์ อังกฤษ ซี บี อังกฤษ เริ่มเงียบนะเริ่มเงียบนะฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอิตาลีเบอร์เก้าอินซากี้เหรอวะ โอ้โห ตอนตีกองได้อองลีนะแต่พอหยุดตีกองได้อองตวนกูจะรั่วไม่มองดิ เฮ้ย อี บี เอส เบอร์อะไร โอ้ประเทศเฮียอะไรเนี่ย เอส ที ฮาแลนด์เหรอ ฮาแลนด์เฮียอะไรมันไม่มี อี บี เอส ฮาแลนด์อ่ะ จะหลุด แบบ แม่งเอ้ยโอ้โห อะไรอ่ะ ถึงว่าปล่อยการ์ดเยอะปรับ rate ปะวะเนี่ยนั่นดิ ไอ้เหี้ย โอ้ประเทศอะไรเนี่ย อาร์ ดับเบิลยู โอ้ลูโกกีไอ้สัส โอ้ แอล เอช หกแปดมะ เบิร์นเยี่ยมเหรอ ไอ้เหี้ยแม่งให้การ์ดกูสี่สิบกว่าใบเพื่อที่กูจะได้เปิดได้แบบนี้เหรอเนี่ยกูถามจริงเหอะ กูถามจริงเหอะเพื่อที่พวกกูจะเปิดได้แบบนี้ใช่ไหม สี่สิบใบเนี่ยโปรโมชั่นล่อเม่าไอสัตว์กูนึกว่าเล่นหุ้นไอ้เหี้ย เล่นหุ้นล่อแมงเม่า น้องกดไลค์กดติดตามหน่อยจะครบห้าหมื่นติดตามแล้วพี่ขอพี่ขอแล้วกันไปครับน้อง โหอันนี้แม่งบวกสามด้วยไอ้เหี้ย การเหี้ยนี่คือได้ยากที่สุดเลยนะจำได้ไหมที่มี แอล แอล มียี่สิบสอง เอช อาร์ ที่ผมเปิดตอนแรกอะได้ยากมากใบเหี้ยเนี่ย มึงดูดิมึงดูมันให้กูดิ มึงดูมันดิ เย็ดกระเบื้อง โปรตุกีส อาร์ บี ผมถึงบอกอะน้องมึงไม่ต้องพิมพ์ว่าคุ้มหรอกตอนกูเปิดกิจกรรมอะไม่ต้องพิมพ์ว่าคุ้มมึงต้องมารอดูที่การ์ด ได้การ์ดเยอะแต่ได้ตัวเหี้ยก็แบบนี้แหละสภาพ ไปครับ กูหมดลุ้นเลยว่ะ บี ที บี ก็มาเยอะอยู่ตัวเดิมไม่ใช่ฝรั่งเศส ซี บี ฝรั่งเศส บวกแปดยังให้กูไม่ได้เลย บวกแปดแม่งยังให้กูไม่ได้เลย พี่บอลพี่เติมกิจนี้เป็นกิจสุดท้ายของพี่แล้วไหมใช่ครับอย่างที่ผมบอกเลยผมไม่เอาอีกละกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมสุดท้ายผมจะเสียตังค์ละพอละไอ้เหี้ย เติมกิจละหมื่นน้องเดือนหนึ่งมีสามกิจเดือนละสามหมื่นมึงดูที่กูได้ เออ มึงดูสิ่งที่กูได้กูว่าพอละไอ้เหี้ยกูปั๊ม เอ็ม ดีกว่าน้อง ไม่ได้ชี้ทางนะ บี ที บี อีกแล้ว บราซิลเฮซุสบวกสี่ เอ้ย เออ ดีแล้วพี่ผมสนับสนุนให้พี่เลิกเติมนะกูว่างั้นแหละมึงควรสนับสนุนกูมานานละ ไอชิบหาย ไม่ใช่สนับสนุนกูตอนนี้มึงควรสนับสนุนกูมาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วครับน้องว่าเลิกเติมอ่ะ ใบสุดท้ายไป ไม่ต้องพูดกันเยอะ ไม่ต้องพูดเยอะไป ซี เอ พี เบอร์สองกองหลัง ใครวะ อาร์ บี รางวัลใหญ่ การนี้รางวัลใหญ่ครับน้องก็ตามนั่นแหละครับน้องตัวที่เราได้ดีที่สุดก็คือเฟอร์มิโนที่ขายไป หกหมื่น ล้านแล้วก็ได้อองลีแสนกว่าล้านแล้วก็ได้เงิน M อีกประมาณ หกหมื่น หกหมื่น กว่า M นะครับน้องชายประมาณนั้นตกไปผมเติมไปเท่าไหร่ แปดพัน แปดพัน ผมได้ตีไปเงิน M ได้ประมาณ สองแสน อะ แปดพัน ได้ สองแสน ซึ่งเอาจริงๆนะน้องชายอันนี้ผมพูดจริงเลยนะถ้าเกิดแบบสมมุติถ้าเกิดแบบ แปดพัน มึงไปปั๊ม M อะ เฮ้ย เดี๋ยวนะคุ้มนะเว้ย
จานไวรวยล้นฟ้าเตะบอลเกลือล้นฟ้า
เฮ้ยเฮ้ยคุ้มอยู่นะ เฮ้ยน้องชายโอเคอยู่นะ เออโอเคอยู่โอเคอยู่มันก็เทียบเทียบแล้วถ้าเกิดไปปั๊ม M แปดพันอ่ะมันก็ แปดพัน มันก็คุ้มกว่าอยู่แล้วนะ แปดพัน มึงก็ตีไปมึงก็ได้ประมาณ สามแสน กว่าประมาณเนี้ย สามแสน อ่ะ สามแสนห้า อะไรอย่างเงี้ย แปดพัน บาทอ่ะ สี่แสน อะไรอย่างเงี้ยอ่ะ เออแต่อันนี้ผมก็ได้ สองแสน กว่าเออก็โอเคอยู่เพราะปกติอ่ะเหี้ยเติมหมื่นหนึ่งกูยังได้ไม่ถึงแสนเลย เอออันนี้ได้อยู่ อันนี้ได้อยู่คือเข้าใจนะคือต้องบอกก่อนนะบางคนแบบเอาคำว่าคุ้มแบบไปเทียบกับปั๊ม M มึงไม่ต้องน้องมึงไม่ต้องมึงไม่ต้องเอาคำว่าคุ้มไปเทียบกับปั๊ม M นะน้องมึง ถ้าเกิดมึงจะปั๊ม M อ่ะมึงจะเทียบว่าเฮ้ยพี่เติมกี่แล้วคุ้มกว่าปั๊ม M ไหมมึงไปปั๊ม M เลยปั๊ม M มันอย่างที่เขาบอกอ่ะมันเป็นการ ผิดกฎหมายของเกมอ่ะผิดกฎของเกมอ่ะมึงก็ไปปั๊มเลยถ้าเกิดมึงอยากเอาคุ้มแบบกิจกรรมไม่มีทางที่จะได้คุ้มเท่าปั๊ม M คืออันนี้ผมเทียบจากการที่แบบผมเติมกิจก่อนๆกิจละหมื่นได้ไม่ถึงแสนแล้วกันเนาะอันนี้ผมได้มาก็สองแสนอะอะไรเงี้ยก็ก็ได้อยู่นะครับทุกคนก็ขอบคุณมากครับทุกคนที่รับชมกันครับฝากกดไลค์กดติดเป้งพี่ด้วยครับน้องชายขอบคุณครับ